สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่ไปสะดุดตาที่เซเว่นตัวนี้มาค่ะปูไทยรสหม่าล่าจ้าเพื่อนๆจ๋าตายแล้ว หม่าล่าครอบนำ น้องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะกลิ่นหม่าล่าคลุเลยเพื่อนๆตัดถุงออกมาเมื่อกี้นี่กลิ่นหม่าล่ากระหึ่มเลยเพื่อนๆจ๋าหอมหอมปูไทยรสหม่าล่าจ้า เดี๋ยวนี้สายหม่าล่ากำลังเทรนมาแรงเพื่อนๆ รสหม่าล่า อร่อยดีเพื่อนๆ หอมอ่ะ หอมหม่าล่ามาก ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ กินได้ อร่อย อร่อยอ่ะ หมึกกรุบหม่าล่าปูไทยหม่าล่า เทรนกำลังมาแรง